อันนี้เขาเรีย
เข็ม
กหมุดนะคะลอยน้ำหรือไม่ลอยน้ำนักเรียนคิดว่ามันจะลอยน้ำไหมคะ เอาทำไมถึงลอยล่ะ ทำไมนักเรียนคิดว่ามันลอยน้ำ
ลอย มันเคยทดลองแล้วมันลอย ลอย
แล้วถ้าสมมติว่าคุณครู
เคยทดลองแล้วเลยทดลอง ทดลองดูว่ามันลอย
แล้วสมมติว่าถ้าคุณครูเอาก้อนหิน ลงไปในน้ำนักเรียนคิดว่ามันจมหรือมันลอย
จม
เอาทำไมมันจมล่ะ
มันหนัก
มันหนักใช่ไหม
ใช่
โอ้เก่งมากครับปรบมือให้ตัวเองมันหนัก ทีนี้ทำไมหมุดถึงลอยทีเนี้ยอ่ะตอบส่วนอันนี้ คืออะไรคะ มันเป็นเหล็กมันเป็นอะไรคุณครูไว้ใช้อะไรคะ
เหล็กมันก็ไม่ลอย
คุณครูไว้ใช้อะไรเนี่ย คุณครูไว้ใช้อะไรคะ เขาเรียกกิ๊บหนีบกระดาษ
ที่ขีดกระดาษ
นะคะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้นักเรียนคิดว่ามันจะจมหรือลอย
มันก็ลอย ลอย
เดี๋ยววันนี้คุณครูหมีจะพาทำ
จุ่ม
นะคะให้นักเรียนจับตรงไหนคะ
ตรงนี้
จับตรงที่แหลมๆนะคะจับตรงแหลมๆตรงนี้แล้วค่อยๆหย่อนลง
ย้อน
นี่
เป็นวงกลม
ในน้ำเนี่ยมันมวลมันเยอะกว่านะคะ
ก็คือมันเป็นห่วงยาง
ใช่อันนี้มันเบากว่านะคะ
มันเป็นยาง มันเป็นยาง อันนี้มันจะลอย
ทีนี้เรามาดูอันนี้มันจะลอยหรือมันจะจม
ไม่ลอยลอย
นะคะวิธีการทำนะคะคุณครูเจ้าก็จะให้เรียนทำเหมือนกันนะคะ
ลอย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 
ค่อยๆวาง
ลอย ลอยจุ่มลอยจุ่มลอยจุ่มลอย
ลอยไหม
ลอย
เอ้ยทำไมมันถึงลอยอะลูก
เพราะว่า
มันเบากว่าน้ำนะคะ
มันเบา มันเป็นเหล็กมันก็เบา
มันเบากว่าน้ำ
มันเบากว่าน้ำพ่อ
มวลมันเล็กกว่าน้ำ
คือมันเล็กคือว่ามันเล็กแค่นี้
ใช่
มันก็ลอย
ทีนี้คุณครูจะให้
เพราะว่ามันเบา
น้องโอเล่ทดลองก่อน แล้วคุณครูค่อยจะแจกโอเล่ โอเล่ทดลองดูซิ
ลอย
โอ้เก่งมาก ทีนี้น้องอนุบาลหนึ่งน้องปีใหม่
ปีใหม่
น้องปีใหม่ลองสิคะจับตรงไหนลูก
ตรงแหลมแรง
แน่
จมแรง
เป็นทำไมถึงจมคะ
เล็ก
เพราะว่า
ปีใหม่บางเล็ก
หมุดตรงนี้ มัน
เล็ก
เวลามันโดนน้ำน้ำมันเข้าไปตรงนี้ไหมคะ มันเข้าไปตรงนี้มันก็เลยทำให้จมถ้าเราไม่อยากให้มันจมเราต้องทำยังไงคะ
วางไว้
ค่อยๆวางเบาๆแล้วก็วางตรงๆ นี่น้องปีใหม่ทำไมถึงจมลูก
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
แร
ไม่ใช่ ตรงเนี้ยถ้ามันเปียกน้ำ ถ้ามันเปียกน้ำมันจะจม แต่ถ้ามันยังแห้งอยู่ ถ้าเราค่อยๆวาง มันจะไม่จมนะคะ ปรบมือให้การ์ตูน หนึ่งอันแล้วสองอัน เก่งมาก โอเล่ทีนะโอเล่ โอเล่ก็จมอ่ะพี่ไม้มาค่ะ ค่อยๆลูกจับตรงกลางไม้ลง
อุ้ย สีขาว
ว่าง โอ้ เก่งค่ะค่ะน้องปิง
ไม่ใช่
ค่อยๆครับ ค่อยๆ
คู่ขา
โอ้ เก่งโอเล่ เก่งมากเอาพี่ไม้ค่ะพี่ไม้ โอเค
เฮ็ด
มาค่ะ
ช่วยกัน
โอ้เก่งมากน้องเดีย เราได้ทำการทดลองนะคะ วัตถุจมน้ำกับวัตถุลอยน้ำทำไมมันถึงจมหัดไทยคะ เพราะวัตถุมันมีน้ำหนักเพิ่มมาก อวนมันเบากว่าน้ำนะคะ มันก็เลยลอยทีนี้คุณครูหมิงจะให้นักเรียนวาดรูป วาดรูปนี่ไงคะ นักเรียนดูคุณครูจะให้วาดรูป วาดรูปที่เราทำวันนี้